ขณะตั้งครรภ์น้ำคร่ำมาจากไหน และมีหน้าที่อะไรก่อนจะฟังคำตอบ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วฟังกันเลยค่ะ น้ำคร่ำคืออะไร น้ำคร่ำนะคะก็คือน้ำที่อยู่ในถุงที่ล้อมรอบตัวทารกนะคะ น้ำคร่ำมาจากไหนนะคะ ในระยะแรกๆนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี้ย น้ำคร่ำเนี่ยคะก็จะมาจากเลือดของแม่นะคะ ที่ผ่านการกรองจากรกแล้วก็เยื่อหุ้มเด็กค่ะ และก็มาจากของเหลวนะคะ ที่ซึมผ่านจากผิวของทารกค่ะ ค่ะ และหลังจาก สาม เดือนไปแล้วนะคะ ไตรมาสที่สองแล้วก็สามนะคะ น้ำคร่ำก็จะมาจากปัสสาวะแล้วก็ออกจากปอดของทารกค่ะ แล้วก็มีส่วนน้อยนะคะ ที่ออกจากช่องปากแล้วก็ช่องจมูกของทารกค่ะ น้ำคร่ำนะคะ มีหน้าที่อะไรนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือป้องกันการกระทบกระเทือนหรือว่ากระแทกกับหน้าท้องของคุณแม่ค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือน้ำคร่ำทำให้สายสะดือนะคะ ซึ่งเป็นทางผ่านนะคะ นำลำเลียงเลือดจากแม่ไปสู่ลูกเนี่ยทำให้สายสะดือนี่ลอยในน้ำคร่ำได้ ไม่ถูกกดทับโดยมดลูกหรือว่าตัวทารกเองนะคะ เพราะว่าถ้าสายสะดือถูกกดทับนะคะ ก็อาจจะทำให้ทารกเสียชีวิตได้ค่ะ ข้อสามนะคะ น้ำคร่ำมีคุณสมบัติคือฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ ดังนั้นก็ทำให้ป้องกันการติดเชื้อไปสู่ทารกได้ค่ะ ข้อสี่นะคะ น้ำคร่ำนี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ในการเจริญเติบโตของอวัยวะภายในแล้วก็ภายนอกของทารกนะคะ ได้แก่ปอด ทางเดินอาหาร กระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าไม่มีน้ำคร่ำนะคะ ปอดก็จะแฟบแล้วก็ไม่เจริญเติบโตค่ะ และถ้าไม่มีน้ำคร่ำนะคะ หน้าตาทารกก็อาจจะถูกกดทับจนผิดปกติได้นะคะ และถ้าไม่มีน้ำคร่ำนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้านะคะ อาจจะต้องติดกันเป็นแพรเลยค่ะ ถ้าไม่มีน้ำคร่ำแขนขาก็อาจจะติดแนบกับลำตัวไปจนเกินไปค่ะ และข้อต่อต่างๆก็อาจผิดปกติได้ ดังนั้นน้ำคร่ำจึงช่วยอวัยวะต่างๆของร่างกายทารกค่ะ ข้อห้านะคะ น้ำคร่ำช่วยให้อุณหภูมิของทารกคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงมากค่ะ ข้อหกนะคะ อันนี้ก็สำคัญมากเลยค่ะ เราสามารถเจาะน้ำคร่ำออกมานะคะ เพื่อตรวจหาความผิดปกติของหน่วยพันธุกรรมนะคะ อย่างเช่นตรวจดาวน์ซินโดรมนะคะ ว่าทารกมีความผิดปกติหรือไม่ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายจะฝากไว้นะคะ แม้ว่าทารกจะมีน้ำคร่ำนะคะ ป้องกันไว้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่คุณแม่จะต้องมีการระมัดระวังนะคะ ไม่ให้มีอะไรมากระแทกที่หน้าท้องเราโดยตรงค่ะ